การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนลิขิตรักธิดาแฟรี่ เรื่องนี้เกิดจากการ mix รวมกันของสามหัวข้อด้วยกันค่ะ หัวข้อที่หนึ่งลิขิตรักข้ามเวลา หัวข้อที่สองแฟรี่น้อยคอยรัก และหัวข้อที่สามภูตสาวพราวเสน่ห์ค่ะ มนุษย์จะเชื่อไหมนะ ว่าในจักรวาลนี้ยังมีมิติที่ไม่สามารถเข้าถึงได้อีกมากมาย กวิน ข้าดีใจเหลือเกิน ที่ข้าได้เกิดเป็นแฟรี่ และได้มาพบกับท่าน ข้าเองก็ดีใจเช่นกันไพลิน ที่เราได้มีวาสนาต่อกัน และได้มาอยู่ร่วมกันที่ป่าเวทมนต์แห่งนี้ ข้ารักท่าน ข้าก็รักท่านเช่นกัน
<laughs> รักกันเข้าไป ข้ากำลังต้องการเลือดเนื้อของแฟรี่อยู่พอดี
ไม่นะ มังกรสมุทรทำไมอยู่ๆถึงได้โผล่มาตอนนี้ ไพลิน ปีกเจ้าบาดเจ็บอยู่ หลบไปก่อน
ย่อมได้ ในเมื่อเจ้าเลือกปกป้องแฟรี่ หญิงคนรักของเจ้า เจ้าก็มาเป็นอาหารของข้าแทนก็แล้วกัน
ไม่นะกวิน มังกรสมุทรน่ะ ไวมาก หนียังไงก็หนีไม่ทันหรอก ข้าคนเดียวมันคงพอใจ ดังนั้นเจ้าหลบไปไพลิน กวิน ไม่ และแล้วข้าจะกลับมา เราจะได้พบกันไพลิน กวิน ที่รักของข้า <laughs> แล้วข้าจะอยู่ได้ยังไงปีนี้หุ้นบริษัทของเราเนี่ยมีแนวโน้มในทางที่ดีมากขึ้นครับ ยังไงขอขอบคุณทุกคนมากที่เหนื่อย ไม่เป็นไรค่ะ ท่านประธานก้องกวิน ดิฉันยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ใช่ครับท่านประธาน โปรเจกต์ต่อไปเนี่ย ผมจะทำออกมาให้ดีที่สุดเลย
วิไลเธอดูสิ ท่านประธานก้องกวินเนี่ย ยิ่งดูก็ยิ่งหล่อยิ่งเท่ น่ะ อย่านะรัศมี เธอก็รู้นี่ว่าฉันเล็งเขาอยู่น่ะ
ขออภัยค่ะท่านประธาน หุ้นส่วนรายใหม่ของบริษัทเราเดินทางมาถึงแล้วค่ะ เชิญเขาขึ้นมาได้เลยครับ คุณลินิน อ่ะเชิญเลยค่ะ คุณมรกตไพลิน ท่านประธานก้องกวินรออยู่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ที่คอยมาต้อนรับดิฉัน แหม คุณนี่สวยสง่าจริงๆค่ะ ท่านประธานคะ รวมถึงทุกคนด้วย นี่คือคุณมรกตไพลิน หุ้นส่วนคนใหม่ของบริษัทเราค่ะ
โอ้โห แม่เจ้า เทพธิดาลงมาจุติชัดๆ
นั่นน่ะสิ เกิดมาข้าเพิ่งเคยเห็นนางฟ้า
หืม พวกนายก็เวอร์ไป ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย
กวิน ในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้ว เจ้ากลับมาหาข้าตามคำสัญญา ยินดีที่ได้พบครับ คุณมรกตไพลิน แปลกจัง ทำไมเรารู้สึกคุ้นเคยกับเธอขนาดนี้ คุณก้องกวินเป็นยังไงบ้างคะผลกำไรของบริษัทในเดือนนี้ดีเยี่ยมเลยล่ะครับแล้วสิ่งที่ผมดีใจที่สุดนะก็คือได้คุณมาเป็นหุ้นส่วนของบริษัทเราได้ยินแบบนี้แล้วดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
ตายละดูยายนั่นสิให้ท่าผู้ชายกลางวันแสกๆฉันก็ว่างั้นมรกตไพลินชื่ออย่างกับหนังจักรวงวงทำเป็นแอปทำเป็นผู้ดีเก่าจะจับท่านประธานก็บอกมาเถอะ นี่คุณคะไม่ว่าจะเป็นนางฟ้านางสวรรค์มาจากไหนให้รู้ไว้นะท่านประธานพวกเราจองไว้แล้วอย่ามายุ่งดีกว่าอ๋อฉันขอเดานะแล้วอย่างคุณเนี่ยคงเคยเป็นภรรยาของพวกคนแก่รวยๆมาใช่ไหมคะแล้วตกถังข้าวสาร <laughs> เป็นไงล่ะรู้ทัน ตายแล้วแกมีปีกแกเป็นผี
ฉันไม่ใช่ผีแต่ฉันขอเตือนมนุษย์อย่างพวกเธออย่ามายุ่งกับเรื่องของฉันอีก อ้าวเพลินไปหน่อยจนค่ำเลยแฮะเรากลับบ้านดีกว่า อ้าวนี่มันกระเป๋าถือของคุณมรกตไพลินนี่เธอทำตกเอาไว้อย่างนั้นเหรอ เห็นเธอว่าเธออยู่ที่คอนโดนี้ เอ๊ะคุณมรกตไพลินเหมือนคุณทราบเลยว่าผมจะมาใช่ข้าทราบว่าเจ้าจะมากวินข้าเจ้าผมคุ้นสรรพนามพวกนี้พวกเราเคยรู้จักกันมาก่อนใช่ไหมครับมองตาข้าสิกวินไม่ใช่แค่รู้จักแต่เรารักกัน ไพลินไพลินของข้า ใช่แล้วกวินและข้าก็ยังเป็นของท่านเหมือนดังเช่นเดิมเรื่อยมา ผมกลับก่อนนะครับผมจะบอกคุณแม่เรื่องของพวกเราพวกเราสองคนจะแต่งงานกันความสุขกลับมาหาข้าแล้วข้าดีใจเหลือเกินกวิน
วิไลหล่อนช่วยฉันดูสิว่านั่นใช่ท่านประธานกับยายผีนั่นหรือเปล่าใช่รัศมีตายแล้วค้างอ้างแรมกันด้วยเหรอเนี่ยไม่ได้การแล้วพวกเราต้องไปบอกคุณหญิงแม่ของท่านประธาน
อะไรนะผู้หญิงที่ก้องกวินไปชอบเป็นผี
ก็ใช่นะสิคะคุณหญิงแม่วิไลกับรัศมีเนี่ยเป็นห่วงมากอีกอย่างผู้หญิงดีๆที่ไหนคะเขาเรียกผู้ชายขึ้นห้องไปค้างอ้างแรมด้วยน่ะพวกหนูสองคนน่ะเห็นมากับตานะคะว่ามันมีปีกถ้าไม่ใช่ผีต้องเป็นพวกเข้าทรงหรือไม่ก็เล่นของแน่ๆค่ะ
ก้องกวินเดี๋ยวก่อนลูกแม่มีเรื่องคุยด้วย มีอะไรเหรอครับคุณแม่ถึงได้มายืนรอผมแบบนี้ก็พวกสาวๆที่บริษัทลูกเขามาฟ้องแม่น่ะสิว่าลูกไปค้างอ้างแรมกับภูตผีปีศาจมา แล้วเมื่อคืนลูกก็ไม่ได้กลับบ้านไม่จริงใช่ไหมลูก จริงครับคุณแม่แต่ฟังผมก่อนเธอไม่ใช่ปีศาจคุณมรกตไพลินหรือไพลินน่ะเธอเป็นแฟรี่เธอคือคนรักของผมในอดีตชาติ ไม่แม่ไม่ยอมนะเขาจะมาเอาตัวลูกไป คุณแม่ครับผมไม่ได้จะหนีคุณแม่ไปไหนคุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะครับ กองกวินอย่าไปนะลูกนะเห็นใจแม่ด้วยแม่รักลูก ทั้งคุณแม่ทั้งไพลินคือผู้หญิงที่ผมรักทั้งสองคนผมควรทำยังไงดี ไพลินเจ้าไม่ต้องคิดมากหรอกกวินเจ้าก็แค่ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามทางของมันไพลินนี่เจ้าหมายความว่ายังไงฟังนะกวินสำหรับในชาตินี้เจ้าจงทำหน้าที่ลูกให้ดีก่อนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ขอให้เจ้าตั้งอยู่ในศีลในธรรมและเมื่อกายหยาบมนุษย์นี้สิ้นสุดลงเราจะได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้งได้เจ้ารอข้าหน่อยนะข้ารักท่านนะกวินแต่ข้าจะไม่ปล่อยให้ความรักของข้ากลายเป็นความเห็นแก่ตัวข้าจะรอวันนั้นข้ารักเจ้าไพลินข้าก็จะรอเช่นกัน
ไพลิน ตอนนี้คงถึงเวลาที่เราจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งแล้ว ข้ากำลังจะไปหาเจ้าแล้ว ไพลิน ข้ากำลังจะไป
ไดโนขอบคุณเจ้ามากที่เป็นสหายแล้วก็ช่วยดูแลเรามาตลอด กวินดวงจิตของกวินเขากำลังมาแล้วเขากำลังมาแล้วสินะ กวินข้าไม่ได้ฝันไปใช่ไหมในที่สุดเวลานี้ก็มาถึงเจ้าไม่ได้ฝันไปข้าอยู่ตรงหน้าเจ้าแล้วจริงๆคงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสักแห่งมาเป็นเพลงเลยทีเดียวค่ะ แต่ที่แน่ๆมีที่เมือง Lovely Sakura ค่ะเพราะเราอยู่ด้วยความรักความอบอุ่นดังนั้นนะถ้าอยากอยู่ร่วมกัน Subscribe และกระดิ่งช่องเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย